สนับสนุนรายการโดย กระทรวงศึกษาธิการ โกแก่มันทุกเม็ด
หลังจากที่น้องๆได้เข้าร่วมโครงการนะคะน้องๆได้รับอะไรบ้างคะจากการที่เข้าร่วมโครงการนี้ ซึ่งเป็นแบบสิ่งดีๆ ที่น่าจดจำอยากจะแชร์ให้คนอื่นได้รับรู้อะไรประมาณนี้
ค่ะ จากที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าทุกอย่างเลย ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายมันเป็นอะไรที่น่าจดจำมากๆไม่ว่าโดยเฉพาะในเรื่องที่การที่เราได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนต่างศาสนาจากทั่วประเทศต่างวัฒนธรรม ต่างภาษาบ้างสำเนียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะใช้ชีวิตการพูดการจาอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันคือเราได้รับประสบการณ์ใหม่มิตรภาพใหม่ๆอะค่ะ แล้วก็คือที่โดนใจมากเลยคือตอนที่เข้าไปดูประชุมสภาค่ะ คือเราได้เข้าไปเห็นบรรยากาศจริง เห็นท่านประธานสภา เห็นท่านสสกำลังเสนอยติอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่า ชอบมากๆเลยค่ะ คิดว่าวันหนึ่ง ก็หวังว่าอยากจะได้เข้าไปทำงานตรงนั้นบ้าง คือจากที่เราเห็นว่าอะไรที่มันไม่ดีมันไม่ถูกต้องอะค่ะ ก็หวังว่าจะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขเท่าที่เราจะสามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ สิ่งดีๆก็อย่างที่นีมบอกนะคะว่าทุกอย่างน่าจดจำทุกอย่างเลยอะค่ะ ทั้งมิตรภาพเนื้อหาในการเข้ารับการอบรม แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ ที่เราได้ไปประสบมานะคะ อย่างมิตรภาพเนี่ยอย่างที่บอกคือว่าเราได้เจอกับคนต่างศาสนิกทั่วประเทศนะคะ
อืม
ต่างวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยทำให้เรารู้จักการปรับตัวค่ะ แล้วก็รู้จักว่า บุคคลอันนี้นะคะ เราจะต้องวางตัวยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เนื้อหาต่างๆเนี่ยคือว่าเนื้อหาที่เราได้รับการอบรมเนี่ยคือว่าเป็นเนื้อหาที่ดีมากๆเลยสำหรับในเรื่องของการเรียนของพวกเรานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตของพวกเราอะค่ะ แล้วก็ประสบการณ์คืออย่างที่บอกคือเราได้ไป ชมการประชุมรัฐสภาใช่ไหมคะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอะค่ะ
อืม
แล้วก็ยังได้ไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม
สำหรับผมนะครับก็สิ่งที่ได้รับกลับมาก็ มากมายจนแบบบางครั้งพูดออกมาไม่ไม่หมด
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับผมคือเพื่อน
อืม
เพราะว่าคำว่าเพื่อนเนี่ยมันมี มุมมองที่หลายอย่างที่เราคิดว่ามันอาจจะบรรยายออกมาไม่หมด
อืม
เราไม่รู้ว่าเขามาจากไหนเป็นยังไงทางบ้านเขาเป็นยังไงแต่เขามาอยู่กับเราเราเข้ากันได้
อืม
ทำให้เรา มีพลังร่วมร่วมกัน ทำให้เราแบบปึกแผ่นเป็นเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันก็
อืมใช่ คนไทยด้วยกัน
รักอะ รักมากรักมาก
<laughs>
คือตั้งแต่นับตั้งแต่วันแรกที่เราไปที่นั่น เราได้รับการต้อนรับจากพวกพี่เลี้ยงวิทยากรหลายๆท่านด้วยความอบอุ่น เราได้การแบบ take care ดูแลแบบดีมากอะค่ะ แล้วก็คือเราอยู่ที่นั่น เราได้เรียนได้แบบได้รับการอบรมจากผู้ที่มีความรู้ในทางเกี่ยวกับด้านแต่ละด้านแบบว่าดีมากอะค่ะ แล้วเรายังได้ไป ดูได้ไปศึกษางานในแบบว่าสถานที่จริงที่แบบ โอกาสของเราชีวิตหนึ่งเนี่ยจะได้เข้าไปตรงนั้นอ่ะคงมันน้อยมากอ่ะที่จะมีคนได้เข้าไปตรงนั้นเราได้เข้าไปดูการประชุมรัฐสภาอย่างที่นัสนีนบอกนะคะแล้วเราเนี่ยก็ยังได้ไปที่ตรวจการแผ่นดินอีกต่างหากเราได้ไปศึกษาได้ประสบการณ์มากมายแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดคือความผูกพันที่นั่นคือเพื่อนๆที่นั่นเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักทุกคนมาจาก คนละที่คนละทางเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแต่ทุกคนมีความจริงใจให้กันอยากย้อนเวลากลับไปได้ไหมแบบย้อนไปวันแรกเลยอ่ะแบบไม่อยากไม่อยากให้จบค่ายไม่อยากให้จบโครงการนี้เลยอะค่ะ
อยากให้อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
สิ่งสำคัญในการเข้าร่วมโครงการนะคะ นอกจากความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวน้องๆแล้วกำลังใจก็เป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งทั้งจากคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆรวมถึงอาจารย์นะคะไปเราไปฟังอาจารย์พูดถึงน้องๆกันดีกว่าค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสนั่นโมฮัมหมัด รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์มัธยมฝ่ายกิจกรรม เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบโครงการเกี่ยวกับกิจกรรมนักเรียนหรือว่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโครงการนี้เป็นโครงการส่งเสริมเยาวชนประชาธิปไตยโรงเรียนได้เริ่มทำโครงการนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสองส่งนักเรียนกลุ่มแรกเข้าไปได้รับการคัดเลือกจากนักเรียนทั่วประเทศทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบคน โรงเรียนเราครั้งแรกได้รับเพียงหนึ่งคน แล้วก็ครั้งแรกได้รับเป็นโล่เกียรติบัตร จากองคมนตรีและหลังจากนั้นเราก็รักษาระดับโรงเรียนประชาธิปไตยตั้งแต่ปี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสิบห้า ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เรามีความภาคภูมิใจมากเนื่องจากว่าเราได้รับคัดเลือกถึงสี่คน จากนักเรียนทั่วประเทศหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคน ซึ่งเป็นโครงการที่เราให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องตลอดมาเพราะฉะนั้นนักเรียนในกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นแกนนำที่ดีในการที่จะรณรงค์ประชาธิปไตยในโรงเรียน และตอนนี้สิ่งที่นักเรียนทั้งสี่คนได้สร้างสมผลงานและสร้างชื่อเสียงทั้งในและนอกสถานที่นั้นส่งเสริมให้โรงเรียนกำลังทำโครงการเป็นโรงเรียนประชาธิปไตยต้นแบบ ตอนนี้กำลังทำโครงการไปแล้วนะครับแล้วก็รออนุมัติโครงการอยู่ อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการเยาวชนที่มีคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียนเมื่อนักเรียนกลุ่มนี้ที่สร้างคุณงามความดีให้กับโรงเรียนเราก็พยายามที่จะส่งเสริมเติมเต็มให้กับนักเรียนให้เขามีความพร้อมมีศักยภาพที่สูงขึ้น เรามีความเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนนั้นสามารถพัฒนาให้เป็นผู้นำได้แต่เขาต้องเริ่มจากการที่มีความเต็มใจสมัครใจและพร้อมที่ปฏิบัติตามศักยภาพของเขาที่ควรจะเป็น ปีนี้เราก็เลยเป็นปีแรกที่จะมีการอบรมนักเรียนแกนนำโดยให้นักเรียนทั้งสี่คนนี้เป็นต้นแบบ แล้วก็ขยายฐานออกไปจากสี่คนแต่ละคนก็มีเพื่อนออกมาอีกห้าคนก็กลายเป็นยี่สิบกว่าคนจากยี่สิบกว่าคนก็ขยายฐานออกไปเป็นหกสิบกว่าคน เราก็จะหาเพื่อนที่มีความเข้าใจกันมีความสนิทสนมกันเมื่อทำงานเราก็จะได้กลุ่มย่อยๆในการทำงาน แล้วนักเรียนกลุ่มนี้เมื่อจบไปแล้วเขาก็จะกลายเป็นนักเรียนแกนนำ ซึ่งเรากำลังเลือกตั้งเป็นกรรมการนักเรียนเขาก็จะเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียนก็จะทำกิจกรรมที่ส่งเสริมกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างครูอาจารย์โรงเรียนต่างๆที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเรามีโครงการที่จะให้นักเรียนทำหน้าที่เขียนกำหนดการเป็นโครงการแล้วก็การดำเนินงานในการอบรมสัมมนาต่างๆโดยที่นักเรียนทำเองหมดทุกขั้นตอน ตั้งแต่เขียนกำหนดการเป็นพิธีกรดำเนินการจัดรูปแบบของกิจกรรมฝ่ายอาคารสถานที่ฝ่ายบันทึกภาพเพราะนั้นนักเรียนพวกนี้ก็จะไปกลายเป็นมันสมองแล้วก็ขยายผลไปสู่น้องๆต่อไป ส่วนปีหน้านักเรียนกลุ่มนี้ก็จะอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเราก็จะให้เขาจัดโครงการนพมสายใยพี่น้องมีความผูกพันซึ่งกันและกันโดยกิจกรรมรับน้องที่เป็นนักเรียนม สี่ เข้าม ห้า แต่กิจกรรมรับน้องของเรานั้นก็คือเป็นการรับน้องตามหลักของศาสนาอิสลามที่ปลูกฝังให้เขามีความพร้อมที่จะเรียน พร้อมที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างดีและมีความสุข โครงการของเราก็คือจะต้องการให้พี่ดูแลน้อง เอาใจใส่น้องเมื่อเวลาพี่ไปอยู่ในรั้วของมหาวิทยาลัยแล้วเมื่อน้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยนั้นๆได้ ก็จะคอยดูแลเอาใจใส่น้องๆเป็นอย่างดีและให้อยู่ในครรลองของธรรมที่ดีของสังคม สักวันหนึ่งเมื่อน้องโตขึ้นมาเป็นแบบอย่างที่ดีระหว่างพี่ระหว่างน้องก็จะมีความผูกพันซึ่งกันและกัน เราเคยบอกกับเด็กว่าเรามีความคาดหวังว่าวันหนึ่งที่พี่เรียนจบมหาวิทยาลัยไปแล้วไปทำงานในบริษัทห้างร้านที่มีชื่อเสียงหรือมีตำแหน่งหน้าที่ที่เป็นฝ่ายบุคคล เมื่อน้องในสายเลือดของฟ้าแสดเข้าไปสมัครงานพี่ที่มีความผูกพันกับน้องที่ดีอยู่แล้วก็จะมีความรู้สึกที่ดีๆกับน้อง สิ่งเหล่านี้เราคาดหวังว่าสักวันหนึ่งโครงการเหล่านี้จะมีการขยายตัวออกไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งให้รุ่นพี่ที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเมื่อน้องเข้าไปก็จะมีความผูกพันที่ดีนักเรียนทั้งสี่คนนะครับที่ผ่านการคัดเลือกโครงการเยาวชนประชาธิปไตย คนแรกนะครับก็คืออมราสลามเตะนะครับเป็นนักเรียนที่เรียนเก่งนะครับแล้วก็มีทักษะในการเขียนเรียงความเป็นอย่างดีนะครับคนนี้เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็ การเขียนวาทศิลป์ในการเขียนเขาคล่องจะดีมาก เป็นคนแรกที่ผ่านการคัดเลือกและประกาศออกมาเขาเป็นคนแรกที่ผ่านนะครับ เรามีความภาคภูมิใจกับเด็กคนนี้เป็นอย่างมาก ที่ทั้งเรียนเก่ง ทั้งมีความสามารถที่จะบรรยายและเขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรที่เราอ่านจดหมายเขาแล้วรู้สึกมีความภาคภูมิใจว่า นักเรียนคนนี้ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เขายังซ่อนเร้นอยู่ในตัวเขาที่เขาจะต้องแสดงออกมาอีกเป็นจำนวนมากครับ ต่อไปก็คือนักเรียนที่ชื่อว่านัสนีนเจริญศรีนะครับ เด็กคนนี้เป็นเด็กที่กล้าพูดกล้าแสดงออกมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับเขามีวิธีการพูดของเขาแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขากล้าที่จะพูดแล้วก็ใช้ความสามารถของเขาที่มีอยู่ นักเรียนคนนี้ก็เป็นนักเรียนที่เรียนเก่งเหมือนกันนะครับ เราคิดว่าเขาพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรได้ เพราะนักเรียนคนนี้เป็นเด็กนักเรียนที่มีอนาคตข้างหน้าที่เราสามารถที่จะเติมเต็มให้เขา ส่วนอีกคนก็คือสมิลานมานมานะครับ เป็นนักเรียนที่ค่อนข้างจะสุขุมรอบคอบ แต่ว่าละเอียดอ่อนพอสมควร เป็นนักเรียนที่เรียนดีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนสุดท้ายนั่นก็คือฐานทัศน์โฉมฉินนะครับ เป็นนักเรียนผู้ชายที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีภาวะผู้นำที่สำคัญก็คือเขาเรียนในสายวิทย์คณิต ที่ต้องใช้หลักการและเหตุผล เดิมเราเคยมองเขาว่าเขาอาจจะเป็นถึงประธานนักเรียน กรรมการนักเรียน แต่ว่าด้วยภารกิจทางด้านการเรียนเขามีมากพอสมควร เราก็เลยคิดว่าเขามาทำหน้าที่ เป็นมันสมองในการทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนจะดีกว่า เรามีความเชื่อมั่นว่านักเรียนของเราทั้งสี่คนนี้มีศักยภาพพอที่จะเป็นผู้นำในอนาคตข้างหน้า เป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป